สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องเพจเอ็ม Channel วันนี้หลังจากทริปนำเที่ยวผาชนะใดของเรา ออกจากที่พักก็มาแวะทานอาหารที่ร้านอาหาร ที่ตั้งอยู่ในริมฝั่งโขง หมู่บ้านท่าเกวียน อำเภอโขงเจียม เป็นร้านอาหารที่ติดกับแม่น้ำโขงเป็นบรรยากาศที่ชวนนั่งมาก นั่งทานอาหารไปก็ ดูบรรยากาศสายน้ำโขงฝั่งตะวันออก น้ำไหลเอื่อยแล้วมอง ผ่าน ภูเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าฝั่งตรงข้ามของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย นี่คือบรรยากาศทั่วไป อันนี้คือสัญลักษณ์ของเกวียนที่บ้านท่าเกวียน ซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหมู่บ้าน ชายแดนที่ติดกับฝั่งโขง ด้านตะวันออกติดกับพี่น้องสปป.ลาว เป็นบรรยากาศที่น่าดูมากตอนเช้าๆนี่มีสายหมอกมี สายน้ำมัน ไหล เหมาะแก่การ พักผ่อนหย่อนใจ วันหยุด น่าท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศเที่ยวในบ้านเราก็ มีเยอะแยะแล้ว นี่คือบรรยากาศ ที่นั่งทานอาหารอยู่มองไป มันจะมีเห็นสายน้ำโขงไหลเอื่อยๆกับ ทิวเขาตะงานอยู่ฝั่งตรงข้าม เป็นบรรยากาศที่น่าดูมาก นั่งกินอาหารไปแล้วก็ชมทิวทัศน์ไป